ทุกคนเคยเป็นไหม แค่กะจะเข้าแอปดูของเล่นๆ แต่เผลออีกทีของก็เต็มตะกร้า แถมกดจ่ายตังค์เรียบร้อยแบบไม่รู้ตัว ในยุคที่ทุกอย่างอยู่แค่ปลายนิ้ว การช้อปปิ้งกลายเป็นหนึ่งในวิธีการสร้างความสุข คลายความเครียด หรือที่เรียกกันติดปากว่า Retail Therapy หรือการบำบัดด้วยการซื้อของที่ช่วยเยียวยาใจในวันที่รู้สึกแย่ แต่ในความจริงแล้วเส้นแบ่งระหว่างการซื้อของเพื่อความสุข กับการซื้อของจนควบคุมตัวเองไม่ได้นั้นบางมาก และถ้าก้าวข้ามเส้นนั้นไป อาจจะกำลังเผชิญกับภาวะ Compulsive Buying Disorder หรือภาวะเสพติดการช้อปปิ้ง ซึ่งส่งผลกระทบต่อชีวิตมากกว่าที่คิด ทางด้านการเงิน ความสัมพันธ์ และสุขภาพจิต สำหรับ Agenda เราจะแบ่งเนื้อหาเป็น สอง ส่วนหลักๆ คือ ภาวะ Compulsive Buying Disorder กับ Compulsive Hoarding Disorder ซึ่งทั้งสองมีความเชื่อมโยงกัน และสามารถส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันได้ โดยส่วนแรกคือ Compulsive Buying Disorder หรือในภาษาทั่วไปเรียกว่า Shopaholic หรือ Shopping Addiction รวมถึงภาษาทางการแพทย์อย่าง Oniomania ล้วนเป็นพฤติกรรมในกลุ่มของการเสพติดการช้อปปิ้งทั้งสิ้น เรามี checklist ให้คุณได้ลองสำรวจตนเองว่าคุณมีแนวโน้มที่จะเข้าสู่ภาวะ Compulsive Buying Disorder หรือไม่ โดยแบบทดสอบนี้ไม่ใช่เครื่องมือวินิจฉัยโรค แต่เป็นเพียงแนวทางเบื้องต้นที่จะทำให้คุณเข้าใจพฤติกรรมการใช้จ่ายของตนเองได้ดีมากขึ้น หนึ่ง อยากซื้อของตลอดเวลา แต่จะเป็นแค่ของบางประเภทเท่านั้น เช่น เสื้อผ้า เครื่องสำอาง หรือว่าของกิน สอง ซื้อของเกินความจำเป็น ซื้อของแม้กระทั่งของที่มีแบบเดียวกันอยู่แล้ว สาม รู้สึกดีหรือว่ามีความสุขในเวลาสั้นๆ หลังจากได้ซื้อของ สี่ หลังได้ซื้อของไปแล้วกลับรู้สึกผิด ผิดหวัง หรือว่าเสียใจ ห้า ซื้อของแล้วไม่ได้ใช้จริง หรือว่าปล่อยทิ้งไว้เฉยๆ หก ต้องคอยหลบซ่อนของที่ซื้อมาไม่ให้คนรอบข้างเห็น เจ็ด การช้อปปิ้งทำให้มีปัญหาตามมา เช่น ความสัมพันธ์ตึงเครียด มีหนี้สิน การเงินเสียหาย รู้สึกหงุดหงิด วิตกกังวล หรือกระสับกระส่ายหากไม่ได้ไปช้อปปิ้ง แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับสมองของเรา ทำไมเราถึงรู้สึกว่าใช้เงินเกินตัว แต่ว่ายังหยุดไม่ได้ ความจริงแล้วสมองของมนุษย์ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้คิดก่อน แต่ถูกออกแบบมาให้รู้สึกก่อน ทำให้เวลาที่เราจะตัดสินใจอะไร สมองจะใช้ส่วนที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ทำงานก่อนเสมอ แล้วจึงค่อยตามด้วยเหตุผล สมองของเรามีสองส่วนสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจ ส่วนแรกคือ Limbic System ซึ่งควบคุมอารมณ์อย่างความสุข ความเครียด หรือว่าความกลัว อีกส่วนคือ Cortex ที่ใช้ในการคิดวิเคราะห์และเหตุผล เมื่อเราเครียดสมองส่วน Cortex จะทำงานน้อยลง ขณะที่สมองส่วนอารมณ์ Limbic System จะทำงานมากขึ้น ทำให้เราตัดสินใจจากความรู้สึกก่อนเป็นหลัก แล้วค่อยหาเหตุผลมารองรับภายหลัง นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่า เวลาที่เรารู้สึกไม่ดี เรามักจะซื้อของโดยไม่คำนึงถึงผลที่ตามมา เช่น หนี้ หรือว่าความรู้สึกผิดภายหลัง งานวิจัยจาก เอ็ม ไอ ที Stanford และ Carnegie Mellon ใช้เครื่อง เอฟ เอ็ม อาร์ ไอ สแกนสมองของคนที่กำลังเลือกซื้อสินค้า พบว่าเมื่อเห็นของที่อยากได้ สมองส่วน Nucleus accumbens ซึ่งเกี่ยวข้องกับความสุขจะทำงานทันที คล้ายกับตอนที่เราเล่นเกม กินของอร่อย หรือว่าใช้สารเสพติด นั่นก็แปลว่าแค่เห็นของที่ถูกใจ สมองก็จะรู้สึกดีแบบอัตโนมัติแล้ว และพบว่าคนที่มีระดับเซโรโทนินต่ำ มักมีแนวโน้มที่จะเกิด compulsive behavior ได้ง่ายกว่า ซึ่งหมายความว่าพวกเขาจะรู้สึกดีมากๆ ขณะที่กำลังซื้อของ แม้ความรู้สึกนั้นจะเป็นความสุขชั่วขณะก็ตาม แต่หลังจากนั้นก็มักจะตามมาด้วยความรู้สึกผิด เศร้า หรือว่าผิดหวังในตนเอง ทว่าถึงจะรู้สึกแบบนั้น พวกเขาก็มักจะยังซื้อของต่อไปอยู่ดี พฤติกรรมการช้อปปิ้งในลักษณะนี้จริงๆไม่ได้ต่างจากการเสพติดรูปแบบอื่นมากนัก เพราะมันเข้าไปกระตุ้นสารเคมีในสมองในแบบเดียวกัน เมื่อสมองได้รับความสุข มันก็จะจดจำและโหยหาความรู้สึกนั้นอีกครั้ง ทำให้ยิ่งเลิกพฤติกรรมนี้ได้ยากขึ้นทุกที อีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญคือช่องทางการจ่ายเงินที่สะดวกอย่างบัตรเครดิต Pay Later หรือแอปชำระเงินแบบกดแล้วจบ ทำให้สมองไม่รับรู้ถึงการเสียเงินจริงทันที เราจึงรับรู้แค่ความสุขจากการได้ของ ส่วนความทุกข์ก็จะมาทีหลังเมื่อเห็นบิล ยิ่งในยุคนี้ที่เราสามารถซื้อของออนไลน์ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมื่อเครียดก็แค่เปิดแอปก็สามารถให้รางวัลตนเองได้ทันที ความรู้สึกดีนั้นอาจมาเร็ว แต่ผลเสียก็มักจะตามมาในไม่ช้า ซึ่งทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของนิสัย แต่เกี่ยวข้องกับสมองและสารเคมีภายในตัวเรา การที่เราเข้าใจสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เราหยุดโทษตนเอง และเริ่มมองหาวิธีการรับมือกับพฤติกรรมเหล่านี้ได้อย่างมีสติ เรามาทำความรู้จักกับ Compulsive Buying Disorder หรือภาวะเสพติดการช้อปปิ้ง เป็นความผิดปกติทางพฤติกรรมที่ทำให้เราหมกมุ่นกับการซื้อของ แม้จะรู้ว่าไม่จำเป็นหรือว่าเงินไม่พอก็ตาม โดยพฤติกรรมนี้ไม่สามารถควบคุมได้ และอาจนำไปสู่ปัญหาทางการเงิน และความขัดแย้งในความสัมพันธ์ โดย Compulsive Buying Disorder จัดอยู่ในกลุ่ม Impulse Control Disorder หรือความผิดปกติในการควบคุมแรงกระตุ้น เช่นเดียวกับ Kleptomania โรคชอบขโมยของ Pyromania โรคจุดไฟเผา และ Trichotillomania โรคดึงผม ซึ่งทั้งหมดมีลักษณะเด่นที่บุคคลไม่สามารถหยุดการกระทำได้ แม้จะรู้ถึงผลเสียที่อาจเกิดขึ้น โดยลักษณะเด่นของคนที่มีภาวะ Compulsive Buying Disorder หนึ่ง การหมกมุ่นอยู่กับการซื้อของ มักจะมีความคิดวนเวียนเกี่ยวกับการช้อปปิ้งตลอดเวลา แม้จะยังไม่ได้ซื้อของจริง แต่กลับใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเลื่อนดูของใหม่ คิดถึงของที่อยากได้ หรือจินตนาการถึงความรู้สึกตอนได้เป็นเจ้าของ สอง การซื้อของเกินกว่ากำลังทรัพย์ การใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็น หรือเกินความสามารถทางการเงินของตัวเอง เช่น การซื้อของแพงเกินไป เมื่อไม่มีเงินเพียงพอทำให้เกิดหนี้สิน หรือแม้กระทั่งใช้บัตรเครดิตจนเกินกำลังการชำระ สาม การซื้อของเกินความจำเป็น หรือซื้อของซ้ำๆ เช่น ซื้อสินค้าในแอปออนไลน์โดยไม่จำเป็น เพียงแค่เห็นแล้วอยากได้ แม้ว่าจะไม่ใช่สิ่งที่ต้องใช้ หรือซื้อสินค้าซ้ำๆทั้งที่มีอยู่แล้ว เพียงเพราะรู้สึกต้องซื้อ อีกทั้งมีพฤติกรรมหลบซ่อนของที่ซื้อมาหรือโกหกคนรอบข้าง สี่ หลายคนมักซื้อของตามอารมณ์ โดยเฉพาะเวลาที่รู้สึกเครียด เหงา เบื่อ หรือว่าเซ็ง ก็จะซื้อของทันทีเพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นชั่วคราว แต่หลังจากที่ซื้อก็มักจะรู้สึกผิดหรือว่าเสียดายเงิน แล้วก็จะวนลูปแบบนี้ซ้ำไปกลายเป็น Cycle of Compulsive Buying Disorder หรือวงจรการช้อปปิ้งแบบควบคุมไม่ได้ ที่ส่งผลต่ออารมณ์ ความคิด และพฤติกรรมการใช้เงินอย่างต่อเนื่อง โดยเราขอยกตัวอย่างกรณีคุณโบกี้ไลออน ที่ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับอาการ Compulsive Buying Disorder และมีการซื้อสินค้าซ้ำกว่า หนึ่งร้อย ชิ้น จนต้องเข้าพบจิตแพทย์เพื่อรักษาอาการ
มันรู้สึกว่าแบบมันกระหายในสิ่งนี้อะ
เออ
แล้วมันรู้สึกว่าทุกอย่างจะต้องเป็นของกูแบบนั้นแหละแล้วก็รู้สึกว่าต่อให้เราไม่มีเงินเราจะหาเงิน
อ่าอ่า อืม
ต่อให้เราต่อให้เราใส่ไม่ได้เราจะซื้อ
อืม
ต่อให้รองเท้าไซส์สามสิบหกแล้วเท้าเราสามสิบเก้า
ยัดให้ได้
จะมาดูเล่นก็ได้ แบบอะไรก็ได้ขอร้องเหอะขอขอให้เราได้ซื้ออะไรเงี้ย
อ่า
เพื่อให้ทุกคนเข้าใจพฤติกรรมนี้ได้อย่างชัดเจนมากขึ้น เราจะใช้ Cycle of Compulsive Buying Disorder ในการอธิบาย โดยมี สี่ ระยะได้แก่ Anticipation Preparation Purchase และ Guilt ระยะที่ หนึ่ง Anticipation เกิดแรงกระตุ้นทางอารมณ์อย่างรุนแรงที่มาจากความเครียดหรือความกังวล ทำให้นำไปสู่การอยากซื้อของเพื่อทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น โดยระยะนี้จะเริ่มจินตนาการถึงการซื้อของ และจะเริ่มรู้สึกว่ามันสามารถเยียวยาหรือว่าเติมเต็มบางอย่างในใจได้ระยะที่ สอง Preparation การเตรียมตัวไปช้อปปิ้ง ตั้งแต่การวางแผนว่าจะซื้ออะไรดี ไปที่ไหนดี จะแต่งตัวยังไงเพื่อไปซื้อของดี หรือแม้กระทั่งใช้บัตรเครดิตไปไหนดี ซึ่งระยะนี้จะเพิ่มความรู้สึกตื่นเต้นและมีความสุข ระยะที่ สาม Purchase เมื่อได้ซื้อของจะรู้สึกโล่งใจและมีความสุขเหมือนได้ปลดปล่อยความเครียด ซึ่งเป็นอารมณ์พุ่งสูงแบบชั่วคราวจากการได้ครอบครองสิ่งของ เป็นการปลอบใจตัวเองด้วยรางวัลระยะสั้น เพื่อกลบความรู้สึกแย่ในใจ ระยะที่ สี่ Guilt หลังจากได้ของแล้ว ความรู้สึกดีๆ ก็มักจะจางหายและถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกผิด เสียดายหรือว่ากังวล โดยเฉพาะหากเราซื้อของเกินกำลังทรัพย์ หรือซื้อของที่ไม่ต้องการจริงๆ ซึ่งความรู้สึกผิดนี้อาจกลายเป็นความเครียดสะสม ทำให้เรากลับสู่วงจรเดิมอีกครั้ง เพราะอารมณ์ลบ อย่างความเครียด ความรู้สึกผิด หรือความรู้สึกว่างเปล่า กลายเป็นแรงกระตุ้นใหม่ ให้เรากลับสู่ anticipation และวนลูปอย่างนี้ต่อไปไม่รู้ตัว แล้วอะไรคือสาเหตุของ Compulsive Buying Disorder ภาวะเสพติดการช้อปปิ้ง ไม่ได้เกิดขึ้นแค่เพราะอยากได้ของเท่านั้น แต่จริงๆ แล้วมีหลายปัจจัย ทั้งจากภายในจิตใจเราเอง และจากสิ่งเร้ารอบตัว หนึ่ง อารมณ์ลบเป็นตัวกระตุ้น หลายคนใช้การซื้อของเป็นทางหนีความเครียดหรือความเศร้า เวลาซื้อของสมองจะหลั่งโดปามีน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุขออกมา ทำให้เรารู้สึกดีขึ้น ยิ่งซื้อยิ่งรู้สึกดี จนสมองจดจำว่าซื้อของเท่ากับได้รางวัล สุดท้ายแล้วเราก็จะเริ่มซื้อซ้ำๆแบบไม่รู้ตัว โดยจากงานวิจัยจำนวนมากพบว่า ผู้ที่เป็น Compulsive Buying Disorder มักมีโรคจิตเวชอื่นร่วมด้วยในอัตราสูง โดยเฉพาะกลุ่มโรคอารมณ์ผิดปกติ โรควิตกกังวล และโรคการกินผิดปกติ สอง สังคมและภาพลักษณ์ ในยุคที่สิ่งของสะท้อนคุณค่าและสถานะทางสังคม หลายคนใช้การซื้อของเพื่อสร้างภาพลักษณ์และแสดงตัวตน ขณะที่แบรนด์ต่างๆ มีการโฆษณาสินค้าของตัวเอง ให้ผู้บริโภครู้สึกว่าการครอบครองสินค้าจะทำให้ตนเองดูพิเศษหรือมีสถานะที่สูงขึ้น และเมื่อเห็นคนอื่นมี ก็ยิ่งกระตุ้นให้ต้องมีตาม ทั้งที่อาจจะไม่ได้จำเป็นด้วยซ้ำ สาม อิทธิพลของการตลาด ในโลกออนไลน์เพียงแค่พูดถึงสินค้า ระบบอัลกอริทึมก็สามารถแสดงโฆษณาที่เกี่ยวข้องได้ทันที อีกทั้งความสะดวกสบายจากโปรโมชั่น และขั้นตอนการซื้อที่ง่ายดาย ยิ่งกระตุ้นให้ผู้บริโภคตัดสินใจซื้อโดยไม่ทันได้ไตร่ตรองอย่างรอบคอบ สี่ สารเคมีในสมอง บางคนมีปัญหาเรื่องสารเคมีในสมองที่ควบคุมการยับยั้งใจ เมื่อสมองหลั่งสารแห่งความสุขเช่นอะดรีนาลีน หรือโดปามีนก็จะรู้สึกดีแบบอัตโนมัติ และอยากได้ตามความรู้สึกนั้นซ้ำๆ จนกลายเป็นพฤติกรรมที่หยุดไม่ได้ จะเห็นได้ว่า Compulsive Buying Disorder มีการกระทำซ้ำจนเป็นปัญหาตามมา ซึ่งส่งผลกระทบในหลายด้าน หนึ่ง ด้านการเงิน การใช้จ่ายเกินตัว บางคนมีบัตรเครดิตหลายใบและใช้เกินวงเงินที่สามารถชำระได้ พวกเขามักชำระแค่ขั้นต่ำหรือบางครั้งจ่ายแค่ดอกเบี้ย ไม่อ่านใบเรียกเก็บเงิน หลีกเลี่ยงการเผชิญกับยอดหนี้ ทำให้หนี้สะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นภาระทางการเงินอย่างหนัก และสุดท้ายไม่สามารถซื้อของจำเป็นได้ในชีวิตประจำวัน เพราะเงินหมดไปกับของที่ไม่ได้ใช้งานจริง สอง ด้านความสัมพันธ์ พฤติกรรมนี้อาจทำลายความไว้วางใจ โดยเฉพาะคู่รักที่ใช้บัญชีร่วมกัน บางคนต้องโกหกเรื่องการใช้เงิน ปกปิดใบเสร็จ หรือแอบซ่อนของที่ซื้อมา ส่งผลให้เกิดความขัดแย้ง บางคู่ถึงขั้นต้องเลิกลากัน และในมิตรภาพก็อาจเสียหายได้เช่นกัน หากต้องเกิดการยืมเงินกัน หรือไม่ให้ความสำคัญกับคนรอบตัว เพราะหมกมุ่นอยู่กับการซื้อของ สาม ด้านอารมณ์ ผู้ที่มีภาวะ Compulsive Buying Disorder มักรู้สึกวิตกกังวล มีอารมณ์แปรปรวนไม่สบายใจ และใช้การซื้อของเพื่อปลอบใจตัวเอง พวกเขาอาจรู้สึกดีแค่ชั่วคราวหลังซื้อ แต่ไม่นานก็จะกลับมาเสียใจอีก หรือรู้สึกผิดอีกครั้ง วนอยู่ในวัฏจักรของการใช้เงินเกินควบคุม สี่ ด้านสุขภาพ Compulsive Buying Disorder อาจพัฒนาเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีอื่นๆ เช่น การกินผิดปกติ การสูบบุหรี่ หรือการดื่มแอลกอฮอล์เพื่อบรรเทาความเครียดจากการช้อปปิ้งได้ และสุดท้ายด้านอาชีพ การซื้อของอย่างหมกมุ่นอาจทำให้เสียสมาธิ ไม่สามารถโฟกัสกับหน้าที่ของตัวเองได้ บางคนถึงกับขั้นลางานเพื่อซื้อของ หรือแอบซื้อของระหว่างทำงาน จนอาจลืมประชุมสำคัญ หรือไม่ส่งงานตามกำหนด ซึ่งอาจทำให้ถูกตำหนิ หรือเลวร้ายสุดคือถูกให้ออกจากงาน จะเห็นได้ว่า Compulsive Buying Disorder ส่งผลกระทบต่อชีวิตในหลายด้านมาก นั่นแปลว่ามันไม่ใช่เป็นแค่นิสัยการใช้เงิน แต่มันกลายเป็นพฤติกรรมที่ควรได้รับการช่วยเหลือ การเข้าใจ Compulsive Buying Disorder จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการสังเกตตัวเองหรือคนใกล้ตัว และหาทางจัดการก่อนที่ปัญหาจะลุกลามไปมากกว่านี้
จากที่ได้กล่าวถึงผลกระทบข้างต้นนั้น ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเล็กน้อยเลยนะคะ ทั้งการไม่มีเงินเก็บ เป็นหนี้ หรือบางคนอาจถึงขั้นล้มละลาย ถัดมาเราจะมาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าวิธีการรักษาของ Compulsive Buying Disorder ทำยังไงกันได้บ้าง หนึ่งในวิธีการรักษาที่ได้ผลและถูกใช้กันอย่างแพร่หลายมากที่สุด ก็คือการบำบัดทางความคิดและพฤติกรรม หรือ Cognitive Behavioral Therapy หรือหรือเรียกสั้นๆว่า ซี บี ที ค่ะ ที่เป็นการรักษาที่เน้นการปรับเปลี่ยนความคิด และพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของพฤติกรรมนั้นค่ะ หนึ่ง ปรับเปลี่ยนความคิดที่ผิดปกติ ผู้ที่เป็น Compulsive Buying Disorder มักมีความคิดที่เป็นตัวกระตุ้น เช่น ซื้อของแล้วจะดีขึ้น หรือลดราคาแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ ต้องรีบซื้อ ซี บี ที จะช่วยให้เราตั้งคำถามกับความคิดเหล่านี้ เช่น ฉันต้องการสิ่งนี้จริงๆหรือเปล่า หรือถ้าซื้อไปแล้วเงินเดือนนี้จะพอใช้ไหม เป้าหมายคือการเปลี่ยนการตัดสินใจแบบอารมณ์ชั่ววูบ มาเป็นการคิดแบบมีสติและไตร่ตรองก่อน การดูแลตนเองเพื่อเพิ่มความมั่นใจทำให้ตนเองรู้สึกมีคุณค่าเพิ่มมากขึ้น เช่นการรับประทานอาหารดีๆ ไปออกกำลังกาย เอาตัวเองออกจากสิ่งกระตุ้นทางลบ สาม ฝึกทักษะด้านพฤติกรรมและการเงิน หลีกเลี่ยงสถานการณ์กระตุ้น เช่น แอปช้อปปิ้ง การเดินเข้าร้านที่ดึงดูดความสนใจ สร้างวินัยทางการเงิน เช่นการตั้งงบประมาณรายจ่ายต่อสัปดาห์ บันทึกรายรับรายจ่าย จำกัดวงเงินของบัตรเครดิต เลิกผูกบัตรเครดิตกับแพลตฟอร์มต่างๆ โดยกระทำแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่หักดิบ เพราะการเปลี่ยนแปลงต้องการเวลาและความเข้าใจค่ะ โดยเราจะยกตัวอย่างกรณีคุณโบกี้ไลออนตามคลิปนี้เลยค่ะ
ก็มีนิสัยอย่างหนึ่งคือชอบซื้อ ชอบซื้อสินค้ามาซ้ำๆกัน เช่นแบบ ต่างหูรองเท้า เสื้อในชุดชั้นใน หรือว่าแม้จะเป็นพวกแบบแปรงสีฟันผ้าอนามัยคือจะซื้อตุนไว้ แบบสมมุติว่าเราชอบเสื้อสีนี้แหละ เราจะบอกว่า เออ เอาอันเนี้ยสิบตัว สีเดียวกันแบบเดียวกัน ซึ่งเป็นกับทุกอย่างทำให้ตอนนี้ห้องก็คือ ไม่มีที่เก็บอะไรเลย เพราะว่ามันเดินไปไหนไม่ได้เลยค่ะรกมาก
และนี่คือสิ่งที่เราจะพามาทำความรู้จักกันต่อกับอีกหนึ่งภาวะ คือ Compulsive Hoarding Disorder หรือโรคชอบเก็บสะสมของค่ะ โรคชอบเก็บสะสมของ เป็นภาวะที่อยู่ในความผิดปกติในการควบคุมแรงกระตุ้น หรือ Impulse Control Disorder และยังมีความเกี่ยวข้องกับอาการในกลุ่ม โอ ซี ดี อีกด้วย คนที่มีภาวะ Compulsive Hoarding จะมีพฤติกรรมชอบเก็บสะสมของไว้ และไม่ยอมทิ้งสิ่งของเลย แม้ว่าของชิ้นนั้นจะไม่ได้มีความจำเป็นหรือคุณค่าใดๆก็ตาม ตามตัวอย่างในคลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ
Big thing.
ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าแบบนี้ Compulsive Hoarding จะแตกต่างจากคนที่ชอบสะสมของยังไง วันนี้เราเลยมีแบบทดสอบมาให้เทสกันดูค่ะ ถ้าใช่ให้จดเป็นหนึ่ง ถ้าไม่ใช่ให้จดเป็นสองค่ะ แล้วมาลองนับกันดูนะคะว่าเรามีหนึ่งหรือสองมากกว่ากัน โดยขอหมายเหตุเอาไว้ก่อนเลยค่ะว่าแบบทดสอบนี้ไม่ใช่เครื่องมือสำหรับการวินิจฉัยโรค เป็นเพียงแนวทางที่ช่วยให้คุณเข้าใจความแตกต่างระหว่างนักสะสมและภาวะ Hoarder ค่ะ หนึ่ง คุณเก็บสะสมสิ่งของที่มีคุณค่าหรือความหมายพิเศษหรือไม่ สอง คุณสามารถจัดระเบียบและดูแลสิ่งของที่สะสมไว้ได้หรือไม่ สาม การสะสมส่งผลดีต่อชีวิตประจำวันหรือความสัมพันธ์ของคุณหรือไม่ สี่ คุณคิดว่าสิ่งของที่สะสมไม่ได้ก่อให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับสภาพบ้านหรือคนรอบข้าง ห้า พื้นที่บริเวณบ้านของคุณสะอาดเรียบร้อย ไม่ได้มีของกองเกะกะ มาดูผลกันดีกว่าค่ะ ถ้าคุณมีข้อหนึ่งเยอะ แปลว่าคุณเป็นนักสะสม แต่ถ้าคุณมีข้อสองมากกว่าแล้วก็ คุณอาจมีความเสี่ยงเป็น Compulsive Hoarding Disorder ได้ แม้ว่านักสะสมและคนที่มีภาวะ Hoarding จะดูคล้ายกัน แต่จุดที่ทำให้สองสิ่งนี้แตกต่างกันคือ วัตถุประสงค์ในการสะสม ความสามารถในการจัดระเบียบ ความภาคภูมิใจกับสิ่งของที่ตนเองเก็บ และผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ สำหรับภาวะ Compulsive Hoarding Disorder คือภาวะที่บุคคลมีความยากลำบากในการตัดสินใจ ทิ้งหรือบริจาคสิ่งของ แม้ว่าของเหล่านั้นไม่ได้มีมูลค่า หรือว่าไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้แล้วก็ตาม ซึ่งภาวะนี้มีเกณฑ์สำคัญตามคู่มือ ดี เอส เอ็ม ไฟว์ อยู่สี่ข้อหลักๆ ได้แก่ หนึ่ง มีความยากลำบากในการทิ้งสิ่งของ เพราะรู้สึกว่าของทุกชิ้นนั้นมีค่าและไม่สามารถทิ้งได้ สอง มีความจำเป็นที่จะต้องเก็บของเหล่านั้นไว้ ถ้าต้องทิ้งจะรู้สึกเครียดหรือทุกข์ใจ สาม สะสมของไว้จำนวนมาก จนทำให้พื้นที่ในบ้านไม่สามารถใช้งานได้อย่างเต็มที่ เช่นห้องครัวที่เก็บของไว้เยอะจนไม่สามารถทำอาหารได้อีกแล้ว สี่ ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวัน ทั้งในแง่สุขภาพจิต ความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง หรือแม้กระทั่งการทำงานค่ะ มาดูในส่วนของผลกระทบจากภาวะ Hoarding กันค่ะ เราสามารถแบ่งผลกระทบได้เป็น หก ด้านหลักๆด้วยกัน หนึ่ง ผลกระทบด้านสุขภาพจิต ผู้ที่มีภาวะ Hoarding มักเผชิญกับอาการซึมเศร้า รู้สึกผิด อับอาย หรือหมดหวังเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมของตนเอง รวมไปถึงพฤติกรรมหลีกเลี่ยง ที่เรียกว่า avoidance behavior ไม่ว่าจะเป็นการหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับปัญหา การเปลี่ยนแปลงในชีวิต หรือแม้แต่การตัดสินใจ เพราะมีความกลัวในการตัดสินใจ จึงลังเลและไม่สามารถกำจัดสิ่งของที่ไม่จำเป็นได้ค่ะ สอง ผลกระทบต่อสุขภาพกาย ของที่สะสมไว้จำนวนมาก มักเป็นแหล่งสะสมของฝุ่น เชื้อรา อาจก่อให้เกิดอาการภูมิแพ้ หรือปัญหาทางเดินหายใจเรื้อรัง อีกทั้งยังมีสัตว์สกปรก เช่น หนู แมลงสาบ ซึ่งอาจนำไปสู่โรคต่างๆ และเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุที่อาจสะดุดล้มจากกองสิ่งของ สาม ผลกระทบต่อความสัมพันธ์ พฤติกรรม Hoarding ยังส่งผลต่อความสัมพันธ์กับคนรอบตัว หลายครั้งทำให้เกิดความตึงเครียด หรือเกิดความขัดแย้ง รวมไปถึงทำให้รู้สึกอับอาย และเลือกที่จะไม่พบเจอผู้คน จนเกิดภาวะแยกตัวทางสังคม และนำไปสู่ความเหงาค่ะ สี่ ผลกระทบทางการเงิน ภาวะ Hoarding ยังส่งผลต่อการเงินได้อย่างชัดเจน เพราะการซื้อของที่ไม่จำเป็นอยู่บ่อยๆ จะนำไปสู่การใช้จ่ายเงินเกินตัว หรือเป็นหนี้ และอาจมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมสำหรับการเช่าพื้นที่สำหรับเก็บของค่ะ ห้า ผลกระทบต่อประสิทธิภาพในการใช้ชีวิตประจำวัน ทำให้รู้สึกไม่มีสมาธิ ประสิทธิภาพในการทำงานหรือการเรียนลดลง บางครั้งต้องเสียเวลาไปกับการหาของที่ต้องการ พื้นที่ในบ้านเองก็ถูกใช้งานอย่างผิดวัตถุประสงค์ หก ผลกระทบด้านกฎหมายและสังคม ในกรณีที่มีการเก็บของจนล้นออกมานอกบ้าน อาจทำให้เพื่อนบ้านเดือดร้อนและเกิดการร้องเรียน นำไปสู่การดำเนินคดีทางกฎหมาย อีกทั้งหากมีของเต็มบ้านมากเกินไป ก็อาจเป็นอุปสรรคในการหนีหรือเอาตัวรอดเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินต่างๆ เช่น ไฟไหม้หรืออุบัติเหตุค่ะ แล้วอย่างนี้ถ้าเรารู้ตัวแล้วว่าเราหรือคนรอบข้างนั้นเริ่มมีพฤติกรรมการสะสมที่มากเกินไป คำถามถัดมาคือเราจะจัดการกับมันยังไงดีล่ะ จริงๆ แล้วการจัดการพฤติกรรมสะสม เริ่มได้จากการเข้าใจต้นตอสาเหตุที่แท้จริงของพฤติกรรม ซึ่งมักมาจากรากฐานทางจิตใจ อย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้ เช่น ความผูกพันทางอารมณ์ ความกลัวที่จะพลาดบางอย่าง แนวทางหนึ่งที่จะช่วยได้คือการปรับมุมมองเกี่ยวกับการใช้จ่าย เช่น เปลี่ยนจากการซื้อของเพราะกลัวพลาด เป็นเก็บออมเงินไว้เพื่ออนาคต และอีกหนึ่งวิธีคือการฝึกตั้งคำถามกับตัวเองก่อนซื้อ ลองถามคำถามกับตัวเองว่า เราต้องการสิ่งของนี้จริงๆ หรือแค่อยากได้ ถ้าต้องจ่ายเงินสดตอนนี้ เรายังอยากได้อยู่ไหม หรือเรามีของที่คล้ายๆกันอยู่แล้วหรือเปล่า จากนั้นก็มาถึงการจัดบ้านและการเก็บของ เริ่มจากการแยกเป็นหมวดหมู่ เช่น เสื้อผ้า หนังสือ เอกสาร เลือกใช้กล่องหรือชั้นวาง เพื่อเก็บของให้เป็นระเบียบ และกำหนดการจัดบ้านเป็นประจำ เช่น เดือนละครั้ง เพื่อไม่ให้เริ่มสะสมโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะ ต่อมานะคะ เป็นการฝึกวินัยในการซื้อและทบทวนสิ่งของที่มี เช่นการตั้งกติกา สามารถซื้อเครื่องสำอางได้เดือนละครั้ง หรือก่อนที่จะซื้ออะไรใหม่ให้เปิดดูของเดิมก่อน ว่าได้ใช้งานหรือยัง วิธีนี้จะเป็นการช่วยลดการซื้อซ้ำโดยที่ไม่จำเป็นค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราได้นำเทคนิคการจัดบ้านที่น่าสนใจมาฝาก เช่น one in one out rule ซื้อของใหม่หนึ่งอย่าง ต้องเอาของเก่าออกหนึ่งอย่าง The ninety ninety rule ของชิ้นไหนที่ไม่ได้ใช้ภายใน เก้าสิบ วันที่ผ่านมา และคิดว่าอีก เก้าสิบ วันข้างหน้าก็ไม่ได้ใช้ ให้ตัดใจทิ้งได้เลยค่ะ KonMari Method เลือกเก็บของที่ spark joy หรือทำให้เรารู้สึกดีเมื่อหยิบมันขึ้นมา ถ้าไม่รู้สึกอะไรเลย ก็ให้ขอบคุณ แล้วปล่อยให้มันไปอยู่ที่อื่นที่มีประโยชน์กว่า สุดท้ายแล้วการบำบัด Hoarding ไม่ใช่แค่เรื่องของการทิ้งของ แต่มันคือการเปลี่ยนวิธีคิด ปรับมุมมอง เพื่อให้บ้านกลับมาเป็นพื้นที่ที่เราอยู่แล้วสบายใจค่ะ หวังว่าคุณจะเข้าใจและเห็นภาพเกี่ยวกับ Shopping Addiction มากขึ้น และรู้ว่านี่เป็นสิ่งที่กระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของคุณ และคนรอบข้างได้มากกว่าที่คิด ถ้าคุณกำลังเป็นหรือสังเกตเห็นคนรอบตัวมีอาการเหล่านี้ อย่าลืมมาเริ่มต้นด้วยการปรับมุมมอง และเปลี่ยนพฤติกรรม เพื่อให้เราทุกคนสามารถกลับมาควบคุมการใช้ชีวิตของตนเอง และสร้างสมดุลใหม่ให้กับชีวิต ในแบบที่เราสบายใจที่สุด มาสัญญาและเริ่มต้นไปพร้อมๆกันนะคะ